มาแล้วจ้า มาแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้ มาเอาในมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้แต่ตื่นสวยเด้อจ้า มื้อนี้น้องแคทสิพามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะจ้า วิธีถนอมอาหารเนาะจ้า เฮ็ดหน่อไม้ส้ม จั่งมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยเด้อจ้า ยายเฒ่าบอกว่า ยายเฒ่าบอกว่าให้เอาอันเขียวๆออกเด้อจ้า มันเป็นหยังก็เบ้
เขาสิว่าหน่อไม้อัน
แก
เออ แต่แท้มันบ่แก่เฮาก็เอาออกมันดูบ่ดี
มันสิได้ขาวๆงามๆสิ
อืม
สวยๆคือผู้สาวนี่นะเนาะ คือผู้สาวหรือคือผู้จ๋า <laughs> ยายบอกว่าเอาเขียวๆออก จักให้เพิ่นเบิ่งแหน่ จักหน่อยแหน่
เดี๋ยว
ตัวอย่างให้ดูหน่อยสิ จักใส่นี่แหละ ใส่ถาดนี่นะ เฮาจักแหละ จักแล้วแล้วเฮาสิไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เบ้
มักใส่น้ำเกลือ
มาให้มันโดนบ่
มันคืนนึงพอแล้ว เฮาซาว
บ่แช่น้ำเกลือบ่หรือจั่งใด
เออ แช่น้ำเกลือไว้คืนนึง
จั่งมาคั้นแล้วก็ละ
เออ
จะ จั่งมาเฮ็ดจั่งใด
เอาใส่ขวด ใส่กระปุก
แช่น้ำเกลือไว้
เออ เอาเกลือใส่จักหน่อย
แล้วก็ได้ล้างอีกบ่
ล้าง
ล้างแล้วก็มาใส่เกลือใหม่อีกทีบ่
เออ ปิดไว้บัดนี้
แสดงว่าเราเบิ่งมื้อนี้เราเฮ็ด เราเฮ็ดแล้วนะเราก็ต้องมาเบิ่งมื้ออื่นเช้าอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่
เออ เพิ่นสิเอาไม้หัวใส่ไหม อืม มันสิอ่อนเด้บัดนี้ของเฮาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เราซักแล้วแล้วเราสับแล้วแล้วเราก็มาหมักน้ำเกลือแช่น้ำเกลือไว้
อันก็
คืนหนึ่งเด้อจ้า ยายว่ามื้ออื่นน่ะจั่งมาล้าง ล้างแล้วก็จั่งมา
ซาวใส่กระปุกซาวใส่ขวด
เซา ใส่ขวดแล้วก็เอาใส่น้ำ ใส่น้ำเกลืออีกคือเก่า
เออ หากบ่ใส่หลายย้านเค็ม
เพราะว่าเรา เราแช่ไว้แล้วคืนหนึ่งแล้ว
เออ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 
ให้หน่อไม้มันอ่อนแม่นบ่
อืม อืม
ยายว่าหม้องเขียวเขียวนี่ให้เอาออกเด้อจ้า
อืม มันจะงาม มันน่ากิน มันบ่น่ากิน มันบ่เขียวเขียว อืม มันบ่แข็งได้หาเอาออก มันบ่งาม บอกเพิ่นโลด
เอาเขียวเขียวนี่ออก
เออ มันน่ากิน เอาอันนี้ออกหั่น อืม อืม เราบ่ต้องเอาไส้อันนี้
ลูกชายก็เอิ้น นี่จ้าหน่อยหันมา สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับ น้องอะไร
น้องจ้า
<laughs>
รู้จักซื้อเจ้าของเลยเด้อ น้องนินจา
ยายว่าเอาเขียวออก เดี๋ยวน้องแขกก็สิมาจักให้เบิ่งเลยจ้า จ้าบัดนี้เราก็เอาน้ำใส่ ยายตักน้ำใส่เลย น้ำธรรมดานี่แหละเด้อจ้า ว่าน้องแขกใส่น้ำ น้ำประปา โอ้ยบ่แม่นน้ำบาดาล
น้ำใด น้ำใด
<laughs> น้ำใด ใส่เกลือเด้อจ้าบัดนี้
เฮาก็บ่ใส่หลายคือมื้อเฮาเอาไว้ดอก
อืมเอายุบให้เบิ่งนำติ เกลือใส่ประมาณเท่าใด
สองกำ
ลองกับมือเลยจ้า
อืมหน่อไม้มันก็บ่หลายปานใดคันเฮาบ่ใส่เกลือมันอยากเปื่อย
อยากเปื่อย
มันอ่อนบัดนี้หาบัดเฮาใส่แล้วบัดเฮาไปซาวจังใส่ใหม่คันเฮาอันเฮ็ดไว้กินโดนก็เฮ็ดเข้มจักหน่อยเฮ็ดเนาะไม้ส้มดอเฮาก็บ่ใส่เกลือหลายปานใดล้างน้ำขมมันออกดีๆมันก็ขาวจั๊วะเนาะเออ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 
แล้วก็ ทิ่มไว้จั่งซี้แม่นบ่บัดนี้ ทิ่มไว้จั่งซี้เด้อจ้าเดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่ง อั่นเราจั่งมาเฮ็ดอีกทีมื้ออื่นเนาะจ้าว่าอั่น
มันสิอ่อนบาดนี้ฮะ
เออมันสิอ่อนแล้วมื้ออื่นเราจั่งมา
ขาว
มื้ออื่นเราจั่งมาใส่อั่น ขวดใส่กระปุกจั่งมา
อืมใส่ขวดก็ได้ใส่กระปุกก็ได้
จ้าบัดนี้เราก็ยายก็มาล้างเนาะจ้าได้มื้อหนึ่งแล้วเนาะเบ้
อืม
มื้อหนึ่งแล้วเราก็มาล้างล้างน้ำเปล่าติล้าง
เออล้างน้ำขมมันออกนี่
อันนี้ อันนี้น้ำหยังน้ำเราแช่หรือว่าหยัง
น้ำเฮาแซ่
ตักออกซะก่อนเด้อจ้า ตักออกแล้วก็ค่อยมาล้าง อยู่บ้านก็ฝนตกดีดีตกซุมื้อ ผมต้องมาล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าล้างน้ำสะอาด ล้างจากน้ำเบะ
สอง
ล้างสองน้ำแล้วจ้า อ่อนอุ้ยสวยขาวพร้อมนะ ล้างสองน้ำยายว่า น้ำเอาคือมีเปลือก อันนี้ อ่าสองน้ำพอดีน้ำใสนะจ๊ะ แล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่งจ้ะ
น้ำสองนี่แหละพอแล้ว
อันนี้น้ำสองแล้วมันบ่
อืม
มันติดมือ
เสียดายมันได้มาละ
เอาเกลือมาใส่ด้วยจ้ามันเกลือจักกับมือเบะ
สองกำ
ของกำใหญ่
อืม
แล้วก็คั่นอีกบ่
เก้านี่นะ
ซาว ถ้ามันเข้าเข้าเข้าเนื้อ
เออ เออ โอ้สวยมากเลย
ขาวเนาะเบะขาว
มะขาวแล้วเขาแซ่เกลือนำ
เราก็เอาใส่กระปุกใส่ขวดก็ได้เนาะเบะ
เอออันนี้สิใส่กระปุกอันนี้ฮะ
เพราะว่าเราสิบ่ได้มันบ่หลายเรากินดูอยู่
ใส่กระปุกคู่กาเออ อืม สิบ่เฮ็ดเข้มปานใดเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดกินไว
ถ้า ถ้าแม่นผู้ใดเฮ็ดขายก็เฮ็ดใส่ขวดเนาะเบะเนาะเฮ็ดขวดเออ
ขวดละซาวเขาขาย
เขาขายขวดละยี่สิบบาทใส่ข้าวพร้อมติ
ใช่อาศัยว่าสิกินไวเฮาส้ม
เออ ถ้าอยากกินไวๆก็ใส่ข้าวข้าวสารนำเด้อจ้า
ข้าวเปลี่ยนก็ได้ข้าวปลายนะลูก อันนี้
ถ้ามันผงไว
เออ
เพราะว่าถ้าผู้ใดแบบเฮ็ดไว้โดนๆก็บ่ต้องใส่ข้าวก็ได้
นี่สิกินไวได้อันนี้ฮะ อืม
น้ำก็ใส่น้ำปกติ
ใส่น้ำสะอาดเฮานี่ล่ะ
นั่นแหละน้ำสะอาดน้ำปกติ
อืม
เดี๋ยวเราก็เอาใส่กระปุก ต้องใส่น้ำอีกบ่นี่
ใส่ ใส่มันก็เละแล้วเนาะลูก
เหลือปุกแล้วนะ
พอดี
เอาพออยู่บ่ยัดยัดติ
มาเนี้ย เนี้ยมันจังบ่เละเนาะ พอดีกระปุกเลยล่ะ อืมมาเว้าเนาะเฮาเนาะ
ตาว่าอั่น ผู้อั่นเฮ็ดก็เว้านำแหน่ <laughs> ยังบ่ชินเนาะเดี๋ยวโดนๆไปแล้วเนาะเบเนาะจั่งสิชินกล้องแหน่ เป็นกำลังใจให้ยายนำเด้อจ้า สุคลิปก็สิเห็นยายดู๋ๆอยู่ดอกเพราะว่ายายเฮ็ดเป็นซุอย่าง <laughs> นี่ผู้เฮ็ด ผู้เฮ็ด
อันนี้พอดีแล้วนี่สวยเลยบัดนี้ฮะ
แล้วก็ แล้วก็เฮ็ดจั่งใดอีกเอาน้ำใส่อีกบ่น่ะ
บ่พอท่วมแล้วพอดีแล้วนี่
ถ้าท่วมแล้วก็บ่ต้องใส่อีกแม่นบ่ปิดฝาเรียบร้อย
เออ เอาบาดนี่
จ้าเสร็จแล้วเด้อจ้านี่จ้า
สวยจังเลย
ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า